ค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวย และเบนเทนพารวยเนาะค่ะ พี่น้อง FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆ จากทางช่องเนาะค่ะพี่น้อง มือนี้แอดก็ได้เดินทางมาตามแนวทางฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะ บ้านยายนางล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะพี่น้องว่ายายนางสิมีตัวเด็ดตัวดีตัวใดฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะก็เข้าไปรับชมรับฟังพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะทุกทุกๆ
คุณยาย
สวัสดีคร
คนโชคัดีโชคดีแฟน
บ
มื้อนี้เฮากับมาอยู่กับคุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
คลับ
ครับผม
มาติดตามตัวเลข <coughs> ต่องวดให้เนาะครับว่าแม่นต่องวดไหมต่องวดเฮามาแล้ว
โค้ง แมนลงกันมาแล้วเด้
อันนี้ว่าแม่นโค้งสุดท้ายเอาว่ากลางโค้งซะ
ครับ
กลางโค้ง
อ่า
โค้งสอง
ว่าต่อไปโค้งที่สองก่อนที่ไปติดตามโค้งสุดท้ายอีหลีเอาเหรอ
ครับ แมน
เนาะมื้อนี้เฮาก็มาเอาตัวเลขก่อนกับยายนางสะก่อนว่ามีความเคลื่อนไหวมีการเปลี่ยนแปลงจังไดในส่วนของตัวเลขช่วงกลางโค้ง
ครับ
หลังจากที่ต่องวดให้มาแล้ว
หลังจากที่ให้ ครับ มือนี้สิเน้น
แต่ว่ายังบ่เน้นเหยียบมันได้ใส่รถปิกอัพกลับมื้อนั้นมาเออ
ยายนางบอกว่าขอเวลาฝันก่อน
ขอเวลาฝันก่อน
อ่าแล้วก็ขอเวลาไปเบิ่งสูตรอื่นมาก
อืม
ใส่เพิ่มเติม
มาใส่กันหลังจากเลขคำนวณนับกว่าร้อยสูตรนี่หรือว่าเราสิคัดกรองมาใส่จักสูตร
ครับมาใส่กัน แมน ครับ
เออเอามาประกบประติดประต่อกันแล้วอ่าที่ได้ตัวใดมือนี่ละที่เด็ดของมือนี่คือว่าสำหรับคลิปนี้ปล่อยออกไปนี่ก็สามารถที่เออจังซั่นยายนั่งล้านเปอร์เซ็นต์ครับอ้าววันนี้มาเบิ่งตัวเลขของยายนั่งอธิบายให้ฟังหน่อยเด้ออีแม่เอ้ยอันนี้ก็เป็นตัวเลขของคุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์งวดวันที่
อ๋อ
16 พฤษภาคม 2565 นะครับ คุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นก็ให้บนมาวิ่งเก้าอันนี้คือคือล่าสุดบ่นี่
จ้า
ล่าสุดเนาะ
แมน
ให้บนมาวิ่งเก้านะครับ ให้ล้างมาวิ่งสองนะครับจึงจับคู่กันแล้ว
นี่ตอง
ห่วย มันขึ้นส่งยังหลาย ๆ คือเก่าอยู่ก๋วยเดียวบึง
นี่อันแรก
หึฮะคือยังหลาย ๆ คือเก่าอยู่ โอ้ดีเด้มีสีหาง นี่เนาะ
บ่ค่ะ ส่วนนี้เป็นบนเบิดเลยค่ะ
โอ
อันนี้อันนี้บน้เด้
ค่ะ
เอาเจ้าว่าขีดหมองนี่เนาะ
เออเอาว่าเป็นหยังครับก็คือแยกล่างบนชัดเจนนะครับ
อืม
อันนี้ก็คืองวดนี้สิบ่ให้พลาดเลยกันให้หลายป่านนี้ว่าซั่น
อืม
เออมีเก้าห้าเก้าเจ็ดสองเก้าสองห้าอืมสองหกแปด
อืม
กับสองเจ็ดสี่เจ็ดนะครับ เออเลขสามตัวนี้พอเบิ่งได้เนาะมันมันมีสองหางหนึ่งน่าสนใจอยู่ แต่ว่า
แต่ว่ามีเน้นอยู่เด้
เป็นหยังคือเฮ็ดเลขสองตัวคันคันเลขสามตัวไว้อย่างซั่นเนาะ
เลขสองตัวก็มีเน้น
ใส่
เอามันชุดเดียวกันบ่ฮื้อจังไดนี่โอ้บ่ชุดเดียวกันครับ อันนี้มีหาเก้ามันซ้ำเด้อนี่เด้อ
เออหา
เออเลขซ้ำกันมันก็เลยคือหลาย
หาเก้าเก้าหาเนาะล่างบน
อืม อืมเอาเอาเอา
พุ่นเดี๋ยวเบิ่งเขาโซ่ทั้งพี่รุ่น
ครับผมเอาเอาง่ายๆว่า
อันนี้เขียน
ที่แน่ๆนี่คือเพิ่นเน้นไปที่ห้าแปดครับพ่อพี่น้องครับ
อืม
เลขทั้งเบิดทั้งมวลพ่อพี่น้องก็เบิ่งเอาเด้อเออสาเหตุที่ให้หลายตัวว่าเป็นหยังเนื่องจากว่าบ่อยากไปบวชชีวันต่อไป เพราะว่าบ่อยากพลาดงวดนี้มันบ่
บวชซีพ่อหนีลักตีเย้ยว่าซั่น
เอ อ
อืมอื อืม
เอาวันนี้ในส่วนของรางนี่บัดนี้เป็นไดบัดนี้
ในส่วนของรางเนาะในส่วนของรางกับไหมาถือว่าไหมาที่เด็ดพอสมควร
หมู่เจ้าเว้ากันโลดเนาะหมู่เฮาเว้ากัน
ครับ
ก็ถือว่าใกล้เคียงกับหลายสำนักที่ไหมาเนาะ
อันนี้ล่ะเขากักไว้ให้พร้อม
อ่าเฮา มองกันจังซี่นี่เฮาพอสิรู้แล้วว่าเออ
ดีกันว่าอืม
เลขเนี่ย มันพอสิมีหาเลขเด่นได้แล้วเฮามองจังซี่เฮารู้เลยเด้เนื่องจากว่าเฮาไปติดตามมาหลายสำนักเห็นตัวเลขหลายตัวเฮารู้เลยเด้ว่าตัวใดมันซ้ำกันกับสำนักอื่นเฮาสิเล่นตัวใด
แมนแมน ครับ ครับ
ตี
จังซี่นะหยิบลอตเตอรี่ไว้ตัวใด
เอาลูกให้ตัวใดงวดนี้ลูก
เนาะ
ตัวใดสำนักอื่นมาที่มันมาชนกันเอ่อแนวทางที่มันเด่น
สี่สอง
แม่นแม่นแม่นเอ้า
สอง
เอ๊ะเปลี่ยนไดยายนางนี่ตะกี้คือบ่เว้ากันเนาะคือจังไดก่อน
เอาหัวก็เห็นกันเนาะ
บ่ อะร่างกาสรุปว่าเป็นห้าสองเจ็ดสองสองแปดหกสองเก้าสามห้าแปดนะครับ
อืม อืม
เน้นไปที่สองหางนะครับสำหรับเลขล่างเนาะมีเก้าสามกับสองแปดนะครับ ส่วนเลขบนนี้เน้นให้หางเดียวเลยเลขหลายๆนะครับ ก็คือห้าแปดแปดห้ายายนางรับประกันครับ เลขชุดนี้รับประกันล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
ล้านเปอร์เซ็นต์
รับประกันว่าคันบ่ออกตัวนี้ออกตัวไม่รถครับพ่อพี่น้องครับ
โอ้ยขึ้นหอดอายอันนั้นนี่มันฝันไป
เอออากับพี่นิดพิจารณาเบิ่งนะครับ เลขกับมีเขามีหลุดเนาะชอบไปจัดคัดกับพานฉะนั้นแล้วเลขอ่าผู้หมุนอยู่บางกอกผู้บอกอยู่ภาคอีสานเอามาไปจับคู่กันเฉยเป็นตะเงิดบ่
อืมเดี๋ยว
ๆจับคู่ถือความนี้งวดวังหันน่ะ
เออ
เออ
เดี๋ยวนางอันตัวนี้กับตัวนี้มาคู่กันเด้ออันแต่ว่าเฮาวงกลุ่มไว้แน่ตัวนี้เป็นร่องประมาณนี้
อืมบ่ เน้นหาสามเนาะ
อืม
ห้าสามแหม
อ๋อมันมาคู่กันบ่ยาย
เออ มันมาคู่กัน เออห้าสาม
อ๋อ
โอ้ยคือส่งวงหลาย
ตัวนี้
มันจะบ่มาคู่กันบ่
ตัวไปหน้าแต่มันสิบ่เปลียง
บ่
เก้าห้า
เงินแต่บ่
ล่ะเอาตัวนี้คือสิว่าเอาตัวนี้เป็นตัวรองเอาตัวนี้เป็นตัวรอง
สามมันสิบ่
อันนี้เป็นตัวเล่นประมาณนี้
อ
เออ
นะนาย
แล้วแต่ FC มักเนาะ
ืมครับผม
อืม
ฮะ
อืม
ตัว
ก็สั่นก็เอาแต่อันวงนี่รถเปียงสันน่ะเนาะ
เอาก็
เอาวงโอ้หาสามกับวงอีกบ่
เนะ
เออ
แมน
เอาที่ฟ้าวปิดไว้ครับพ่อพี่น้องครับ
แต่ว่ามันมันใจแต่ตัวนี้แหม
เอาไว้โดนนี่ย่านวงเบิดอยู่ตอนนี้
อันนี้อัน บ่กินบ่อืม
เอา เอากระตามนี้แหละครับพ่อพี่น้องครับกับพี่นิดพิจารณาเบิงนะครับ ให้ใส่สติดีๆก่อนสิลงทุนนะครับ ทางช่องนำเสนอเป็นแนวทางอ่า
ลงทุนหน่อยได้หลายตีอีหยังก็เพิ่นว่าอีหยังก็อันมกแปลกแรกสร้างว่าติ
หมกปลาแดกแรกสร้าง นี่แหละเพิ่นว่า อัศจรรย์ใจโก้ข่าวสารอยู่ในโถโง่ข้อมาตอดไก่น่ะ
เย้ย
นี่แหละ
วัน
มันเกี่ยวกันอีหยังวะกับตัวเลขนี่วะ
อืม
เนาะอืมอ๋อเราน่วงหัวมวนน้ำย่ายไปครับนานๆที่ได้มาแวะมาหาเพิ่น
แม่น
เนาะยายเพิ่นมักมีความสุขในการเว้าการจาเว้าอืม
มีความสุขมีความสุขการเว้าการจาแนวเนาะเฮาก็บ่เคยมีจักเที่ยเนาะคันหมู่เจ้าบ่มาข้อยก็อยู่เสิร์กเวิกอยู่ผู้เดียวเนาะ
เออครับผม
เออมีหมู่มาปากมีเว้ามาปากมาเว้านำกันเนาะ
อยู่เฉยเกย
แม่นมีคนเว้าคนปากข้อย
ยายเนาะ เออ
แฮงเป็นคนบ่เว้าปานใด
อันซุมนี้ก็มีแต่แล่น
บ่แล้ว
ไล่กวนบัดนี้
มาแม่ลามากินข้าวว่าซั่นยากโลด
อืม
ซุมนี่
ลูกๆอ่ะเจ๊
อืมมีบ่แนวกินมื้อนี้เดี๋ยวนางเอ้ยคันมื้อใดบ่มีแนวกินแม่รู้ตน
โอ้ยแต่ว่า อื
ก้มมึงแล้ว
อ่าเพื่อให้ FC อ่าที่ได้เห็นคลิปนี้แล้วนะครับอ่า
ครับ มีโชคมีชัย
เอาง่ายๆว่าขันมีโชคมีชัย
ครับ
ก็เกิดสังเวียดเวทนาสัตว์หมู่นี่ล่ะ
ครับสัตว์ที่
เดี๋ยว
หมานี่ล่ะว่าง่ายๆเราเลี้ยงหมา
ต่างคนต่างเอา ตะเอ่อต่างคนต่างเอามาปล่อยอย่าว่าเรา
เดี๋ยวยาย แม่จะเอา
เออ
เลี้ยงเถอะ
แม่จะเอาอี
เออ
อันผู้ใดบ่อยากเลี้ยงก็เอามาให้เรา
อันนี้ให้เบิ่ง
เออโอ้โอ้เราก็เลยเก็บไว้
แหมจังซี่นะ
ใหญ่แล้วดินี่นะจังค่อย
เออเราเลี้ยตนเราก็เลี้ยง
เออเราก็เลยเลี้ยงไว้บัดนี้คันสมมุติว่าเลขถือเขาเจ้าก็
มายายอิวแหม ยายอิว ยาย
โอนมาให้พ่อได้
ครับ
พี่สั่นเฮา
ค่าอาหารหมา
แม่น
ฝาก
อยู่จัง
ครับ
มาแน่
ซี่นะเนาะเออเอาก็บ่เป็นหยังครับ
อัน แลนเมียข่อยคือขึ้นไปเอาคือเก่านี่ไปอยู่เฮียนยายอิว
เออ ก็พินิจพิจารณาเบิ่งนะครับเพราะเพราะเป็นแนวทางใดคาเทียมีโชคมีชัยน้ำยายนางเออ
มีแต่ของฝากเมดซุหมู่นี่เดี๋ยวไปนี่
มีมีตั้งแต่เขาเจ้าเอามาถิ่มแล้วเอาเจ็บมาเลี้ยงบ่
ค่ะนี่เนาะค่ะก็เป็นแนวทางของยายนางเนาะค่ะก็ได้วงกลมเน้นให้แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ของยายนางล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็มีบนวิ่งเนาะค่ะพี่น้องบนวิ่งเก้านะคะรองสองเนาะค่ะที่ยายนางให้มากับเก้าห้าเก้าเจ็ดสองเจ็ดสองห้าเนาะค่ะพี่น้องสามตัวเนาะค่ะก็มีสองหกแปดสองสี่เจ็ดห้าเก้าตัวเน้นเนี่ยห้าแปดก็ห้าสามเนาะค่ะแล้วก็มาห้าสี่เนาะค่ะ ล่างเนาะค่ะห้าสองเจ็ดสองที่เน้นนี่คือสองแปดเนาะค่ะแล้วก็มาหกสองตัวเน้นอีกก็เก้าสามเนาะค่ะแล้วก็มาห้าแปดเนาะค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะหวยมันก็มีเข้ามีหลุดก็เป็นเรื่องธรรมดาเด้อค่ะ พี่น้องค่ะก็เป็นแนวทางเนาะค่ะแอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนจะลงทุนก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะกับ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะพี่น้องเพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยและเบนเทนพารวยเนาะค่ะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อจะบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆเนาะค่ะพี่น้องแอดกสิหามาฝากตอนพี่น้อง FC เนาะค่ะท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะค่ะ พี่น้องนำลำรวยๆกันตลอดไปเด้อค่ะขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะรวยๆปังๆกันทุกคนเนาะค่ะ พี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ